กินอาหารเช้ากันนะคะ กาแฟ นี่หน่อยเอามากานะคะ เอาชีสออกให้พ่อใหญ่กิน แม่น้อยบ่กินชีส Jävla stora. Måste dela så. ใหญ่หลายก็เข้าปากยากเนาะ อืม Fish they got.
Fisk.
Mm. Vilken fisk namn?
Lax.
Jaså?
Kallrökt lax.
Jaha. Alla blir trött nu.
Ja.
Every people be trött. Trött från dricka, trött från dansa. เบิ่งหน้าแต่ละคนน่ะเป็นตาตายเป็นตาตายพี่น้องตอนมามื้อวานนี่หาวหาวมื้อคืนมีแต่ผู้หาวหาวเช้ามามีแต่ผู้เมาค้างแม่ใหญ่น้อยก็ยังเสียงแหบเนาะทั้งเต้นทั้งฮ้องเนาะดนตรีสดเมื่อคืนม่วนม่วนถ่ายจาก GoPro หลายนะคะ แต่ว่ามันถูกเสียงเพลง ดังนั้น อัปให้พี่น้องก็สิบ่มีเสียงเว้าเสียงเพลงนะคะ แต่ว่าสิต้องเอาเสียงเพลงของ YouTube มากลบแทนนะคะบ่ซั้นมันโดนลิขสิทธิ์นะคะแม่ใหญ่น้อยเต้นลืมแผลเลยล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งเต้นทั้งฮ้องลืมแผลเลยนะลืมคาวลืมตัว มีคลิปกินกุ้งนะคะ กุ้งเป็นสั้นๆโอ้แพงนะคะแต่ว่าคุ้มค่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะเพราะว่าแม่น้อยเบิ่งก็ เบิ่งแต่ในทีวีเนาะ เบิ่งแต่ดาราเบิ่งแต่เศรษฐีเขากินคนรวยๆเขากินเนาะ ประชาชนคนธรรมดาอย่างแม่ใหญ่น้อยก็คิดว่าเจ้าของสิได้กินเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ลิ้มลองรสชาติ ก็ถือว่า ตายบ่เสียชาติเกิดแล้วเนาะ พี่น้องค่อยเบิ่งก็แล้วกันคลิป แต่ว่าถ่ายบ่หลายนะคะถ่ายนิดหน่อยเป็นช่วงสั้นๆ เฉพาะกินกุ้งเมื่อคืนนี้โต๊ะของแม่น้อยสองชุดนะคะ สองชุดใหญ่ รวมค่าเหล้าค่าเครื่องดื่มแล้ว ผู้ใหญ่หกคนเด็กน้อยสองคน เท่ากับว่าแปดคนเนาะ หมื่นกว่าบาทนะคะ คุ้มค่า ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ถือว่าแพงแต่ถ้าคิดเป็นเงินบ้านนี้ก็ถือว่า โอเคพอใช้ได้แต่ก็เราซื้อกินได้เนาะ แต่ว่าก็บ่ได้กินจั่งซี้ตลอดหรอกค่ะก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะก็แม่ใหญ่น้อยก็อยากลองนำเนาะ กินบ่หมดแล้วมันยาวคัก กินกับปลารมควัน Vill du ha mer, jag med? แค่นี้ก่อนนะจ๊ะรักจากใจรักนะจุ๊บๆอิ่มแล้ว